สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วใน อี พี ที่ สิบ กับซีรีส์เจาะลึก สิบสอง เรือนภพ วันนี้เราเดินทางมาไกลเกือบจะจบรอบดวงชะตากันแล้วนะครับ และวันนี้เรามาถึงคิวของเรือนภพที่ใครๆก็อยากมี และอยากให้ปังที่สุดนั่นคือภพศุภะครับ แค่ชื่อก็กินขาดแล้วครับ ศุภะมาจากคำว่าสุภที่แปลว่าดีงามเจริญหรือมงคลครับ ถ้าแปลภาษาชาวบ้านง่ายๆภพนี้คือภพแห่งความสำเร็จและแต้มบุญนั่นเองครับ เคยสังเกตไหมครับ บางคนทำอะไรก็ดูราบรื่น มีคนคอยช่วย มีผู้ใหญ่เอ็นดู หรือเวลาตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ก็มักจะไปถึงฝันได้สำเร็จ ทั้งหมดนี้แหละครับ คืออิทธิพลของภพศุภะ ในทางโหราศาสตร์ไทยจากตำราของอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี ท่านให้คำจำกัดความของศุภะไว้ครอบคลุม สาม เรื่องหลักๆที่สำคัญต่อชีวิตเรามากครับ ข้อแรกคือเป้าหมายและความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ทำงานไปวันๆนะครับ แต่หมายถึงโกใหญ่ๆในชีวิต ความเจริญก้าวหน้า วิถีชีวิตที่ยกระดับขึ้น ใครมีดาวดีๆในภพนี้ ชีวิตมักจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ข้อสองคือแบ็คดี มีคนหนุนหลังภพศุภะเป็นตัวแทนของบิดาหรือคุณพ่อ รวมถึงครูบาอาจารย์ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ใครที่ศุภะเด่นมักจะมี connection ดี หรือมีคนคอยดันให้โตนั่นเอง และข้อสุดท้ายคือการเดินทางและจิตวิญญาณ ภพนี้ยังหมายถึงการเดินทางไกล การไปต่างประเทศ การศึกษาระดับสูง หรือแม้แต่เรื่องของศรัทธาความเชื่อและคุณธรรมครับ ใครที่เป็นสายมู สายบุญ หรือชอบเรียนต่อ มักจะต้องเช็คภพนี้เป็นพิเศษครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าภพตนุคือตัวเรา และกัมมะคืองานที่เราทำ เจ้าภพศุภะนี่แหละครับ คือลิฟต์ที่จะพาตัวเราและงานของเราให้สูงขึ้นสำเร็จง่ายขึ้นและไปได้ไกลขึ้นครับ ลองกลับไปเช็คดวงชะตาของคุณดูนะครับว่าในเรือนศุภะมีดาวอะไรสถิตอยู่ ถ้าดาวดีก็เตรียมตัวรุ่ง แต่ถ้าดาวเสียก็ไม่ต้องตกใจครับ เพราะภพนี้เกี่ยวกับกุศลผลบุญ การทำบุญเข้าหาผู้ใหญ่ หรือหมั่นพัฒนาตัวเองก็ช่วยแก้ทางได้ครับ เอาละครับ ได้รู้จักตัวช่วยความสำเร็จกันไปแล้ว อี พี หน้าเตรียมตัวให้พร้อม เราจะเข้าสู่โหมดจริงจังที่สุดของชีวิตกับภพที่สิบ ภพกัมมะ เรื่องของการงานและอาชีพโดยตรง จะเป็นยังไง ห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ศุภะนำพาความโชคดีมาสู่ทุกคนครับ สวัสดีครับ